นิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่าน เรื่องเฉินผิงบุตรแห่งราชามังกร บทที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ยกแขนขึ้นแล้วตะโกนหลังจากที่เต่าศักดิ์สิทธิ์เดินจากไป เฉินผิงก็นำจีหยุนและคนอื่นๆไปหาเย่เฟิงชิงโจไท่และคนอื่นๆ แม้ว่าอีกด้านหนึ่งจะมีคนหลายร้อยคน แต่เฉินผิงก็ไม่ตื่นตระหนกเลย ในทางตรงกันข้ามจีหยุนจินดงและคนอื่นๆต่างเพิ่มความระมัดระวังและจับอาวุธของพวกเขา เมื่อเห็นเฉินผิงและคนอื่นๆเดินเข้ามาเย่เฟิงชิงก็ยิ้มเยาะและโจไท่ก็มองตรงไปที่เกาฉีหลัน ตราบใดที่เฉินผิงถูกฆ่าเกาฉีหลันก็จะเป็นของเขา ผู้ชายคนนี้ไม่เคยยอมแพ้กับเกาฉีหลันไม่เช่นนั้นเขาคงไม่อยากฆ่าเฉินผิง หลังจากที่เฉินผิงและคนอื่นๆเดินไปข้างหน้าเย่เฟิงชิงแล้วเย่เฟิงชิงก็มองดู จากนั้นจึงตั้งเป้าไปที่ผีเฒ่าปีศาจภูเขาและจีเหลียนซาน ผีเฒ่าฉันพันธมิตรผนึกอสูรได้รับคำสั่งให้จับกุมผู้ฝึกฝนปีศาจอีกครั้ง และหวังว่าคุณจะไม่เข้าไปยุ่งและจากไปทันที และประมุขจีสำนักเฟยเทียนของคุณทำธุรกิจเพื่อหาเงินมาโดยตลอด ดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะไม่ต้องผ่านน้ำโคลนนี้ เย่เฟิงชิงพูดกับทั้งสองคน อาจารย์เย่เรามีการซ่อมแซมเวทมนต์ที่นี่หรือไม่ จีเหลียนซานถาม แน่นอนสองคนนี้คือผู้ฝึกฝนปีศาจเราเห็นพวกเขาทั้งหมดเมื่ออยู่บนเกาะเล็กๆแห่งนั้น ตอนนี้เฉินผิงกำลังสมรู้ร่วมคิดกับผู้ฝึกฝนปีศาจดังนั้นฉันขอแนะนำให้คุณอยู่ห่างจากเขา เย่เฟิงชิงชี้ไปที่จินดงและลั่วซี่แล้วพูด ใช่เราเคยเห็นมาแล้วสองคนนี้คือม่อซิ่ว โจไท่สะท้อนจากด้านข้าง นอกจากนี้ยังมีพระภิกษุอีกหลายคนที่จำจินดงและลั่วซี่ได้เพียงผู้ฝึกฝนปีศาจเท่านั้น พวกเขาเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจแล้วไงล่ะ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจแต่พวกเขาก็ไม่สมควรตายเหรอ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจแต่พวกเขาไม่เคยทำร้ายใครเลย อย่างไรก็ตาม คุณซึ่งเป็นกลุ่มพันธมิตรผนึกอสูร ภายใต้ร่มธงของการปราบปรามผู้ฝึกฝนปีศาจ ได้ระดมผู้ฝึกฝนปีศาจจำนวนมากเพื่อการใช้งานของคุณ โดยปรารถนาที่จะปกครองสวรรค์และมนุษย์ทั้งหมด พูดอย่างนั้น พันธมิตรผนึกอสูรของคุณน่ากลัวกว่าผู้ฝึกฝนปีศาจเหล่านี้ เฉินผิงมองไปที่เย่เฟิงชิงอย่างเย็นชาแล้วพูด การแสดงออกของเย่เฟิงชิงเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน และเขามองไปที่เฉินผิงด้วยความประหลาดใจในสายตาของเขา รู้ไหมว่านี่คือความลับของพวกเขาในพันธมิตรผนึกอสูรมีเพียงระดับบนของพันธมิตรผนึกอสูรเท่านั้นที่รู้ความลับนี้และผู้คนที่อยู่ต่ำกว่าพันธมิตรผนึกอสูรก็ไม่รู้เรื่องนี้เลย ตอนนี้ที่เฉินผิงรู้จริงๆว่ากลุ่มพันธมิตรผนึกอสูรได้เลี้ยงดูผู้ฝึกฝนปีศาจให้ถูกกักขังมันไม่ได้หมายความว่าจะฆ่าผู้ฝึกฝนปีศาจทั้งหมดซึ่งทำให้ย่ายเฟิงชิงประหลาดใจ แต่มันเป็นเพียงความประหลาดใจสั้นๆ จากนั้นย่ายเฟิงชิงก็หัวเราะเสียงดังและพูดว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรทำไมฉันไม่เข้าใจคุณบอกว่าเรากำลังเลี้ยงผู้ฝึกฝนปีศาจให้เป็นเชลยในพันธมิตรผนึกอสูร มันเป็นเรื่องตลกใหญ่ใครไม่รู้สมาคมผนึกอสูรของเรากำจัดปีศาจและปกป้องเต๋าเป็นหน้าที่ของเราและการตามผู้ฝึกฝนปีศาจนั้นไม่สามารถคืนดีกันได้ เป็นไปได้อย่างไรที่จะเลี้ยงดูผู้ฝึกฝนปีศาจให้เป็นเชลย เป็นคุณที่ปกป้องผู้ฝึกฝนปีศาจทั้งสองนี้ทุกที่คุณมีความตั้งใจอะไรย่ายเฟิงชิงไม่กลัวว่าเฉินผิงจะบอกความลับของพันธมิตรผนึกอสูรเพราะไม่มีใครเชื่อ ท้ายที่สุดแล้วพันธมิตรผนึกอสูรนั้นมีมาหลายปีแล้วและมันเติบโตขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากวิธีการที่ไร้ความปราณีของพันธมิตรผนึกอสูรในการต่อสู้กับผู้ฝึกฝนปีศาจ ทำให้ผู้คนจำนวนมากสมัครใจเข้าร่วมพันธมิตรผนึกอสูรตอนนี้ว่ากันว่าพันธมิตรผนึกอสูรและผู้ฝึกฝนปีศาจอยู่ในกลุ่มเดียวกันและพวกเขาเก็บผู้ฝึกฝนปีศาจไว้เป็นเชลยใครจะเชื่อได้อย่างไร ฉันไม่มีแผนใดๆแต่ตราบใดที่ฉันยังอยู่ที่นี่ทั้งสองคนก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ใบหน้าของเฉินผิงสงบราวกับว่าพระหลายร้อยรูปนี้ไม่อยู่ในสายตาของเขาเลย เมื่อได้ยินคำพูดของเฉินผิงรอยยิ้มของย่ายเฟิงชิงก็สดใสยิ่งขึ้น ด้วยวิธีนี้เฉินผิงจึงผลักดันตัวเองให้อยู่ตรงข้ามกับพระภิกษุอื่นๆเหล่านั้น ปกป้องการฝึกฝนปีศาจอย่างเปิดเผยสิ่งนี้ไม่ได้รับอนุญาตในโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์มันเป็นข้อห้าม สหายนักพรตเต๋าคุณก็เคยได้ยินเช่นกันเฉินผิงผู้นี้ปกป้องผู้ฝึกฝนปีศาจในที่สาธารณะเห็นได้ชัดว่านี่เป็นศัตรูของพระของเราทุกคนวันนี้ฉันสันนิบาตปีศาจจะกำจัดปีศาจปกป้องเต๋าและกำจัดผู้ฝึกฝนปีศาจ หากใครกล้าปิดกั้นพวกมันพวกเขาจะถูกกำจัดพร้อมกันฉันยังหวังว่าเพื่อนชาวลัทธิเต๋าจะเข้าร่วมกับเราในหลีกปีศาจผนึกเพื่อกำจัดผู้ฝึกฝนปีศาจทั้งหมดย่ายเฟิงชิงฉายแสงพระภิกษุเหล่านั้นที่ถูกหลอก กำจัดผู้ฝึกฝนปีศาจกำจัดผู้ฝึกฝนปีศาจพระภิกษุหลายร้อยรูปยกมือขึ้นด้วยความขุ่นเคืองเสียงดังพอที่จะน่ากลัวและรัศมีเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนหวาดกลัวขอบพระคุณที่ติดตามเชิญรับชมบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ร่วมกันเมื่อมองดูผู้คนหลายร้อยคนยกแขนขึ้นและตะโกนใบหน้าของจินดงและลั่วซี่ก็เต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่หลังจากมองหน้ากันพวกเขาก็ยังคงเดินออกไป เราสองคนเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจมันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเฉินมันเป็นเรื่องของเราสองคนที่คุณจะต้องจัดการด้วยดังนั้นไปเพื่อเราสองคนจินดงมองไปที่ย่ายเฟิงชิงแล้วพูดว่า แม้ว่าจินดงและลั่วซี่จะกลัวแต่พวกเขาไม่อยากให้เฉินผิงเสี่ยงเพื่อตัวเองบัญชีผู้ใช้นี้เป็นส่วนตัวคุณสองคนกลับไป เฉินผิงพูดกับจินดงและลั่วซี่ คุณเฉินเราซาบซึ้งในความมีน้ำใจของคุณแต่วันนี้ ย้อนกลับไปแม้ว่าพวกคุณสองคนจะเสียสละโดยสมัครใจพวกเขาก็จะไม่ปล่อยฉันไปสำหรับการสมรู้ร่วมคิดกับผู้ฝึกฝนปีศาจมันเป็นเพียงข้อแก้ตัวยิ่งกว่านั้น พวกเขาทั้งหมดเป็นกลุ่มคนไม่มีอะไรต้องกลัวเฉินผิงพูดช้าๆเมื่อเห็นการแสดงออกอย่างมั่นใจของเฉินผิงจินดงและลั่วซี่ก็ถอยห่างออกไปอย่างช้าๆแต่เย่เฟิงชิงพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเฉินผิงคุณพระภิกษุตัวน้อยกล้าที่จะหัวเราะเยาะพวกเราในฐานะกลุ่มคนคุณหยิ่งเกินไปฉันไม่สามารถฆ่าคุณในทะเลหมึกได้แต่ตอนนี้ฉันอยู่บนฝั่งแล้ว ฉันสามารถฆ่าคุณได้หลายร้อยวิธีจริงเหรอถ้าอย่างนั้นก็ลองเฉินผิงพูดยั่วยุเมื่อเห็นการแสดงออกที่ไม่แยแสของเฉินผิงเย่เฟิงชิงก็มีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีด้วยเหตุผลบางอย่างชวนให้นึกถึงสิ่งที่พนักงานพูดเมื่อกี้และทัศนคติของพนักงานคนอื่นๆจากนั้นเมื่อเขาคิดที่จะอยู่ในเกาะเล็กๆเฉินผิงก็ล่ออินทรีขนนกสีเงินออกไปและตอนนี้ก็มีพฤติกรรมที่ไม่เกรงกลัวของเฉินผิง เย่เฟิงชิงกลัวจริงๆว่าผู้ชายคนนี้เฉินผิงจะมีทักษะพิเศษบางอย่างเช่นอัญเชิญมังกรทองหากเป็นเช่นนั้นเขาจะต้องตกอยู่ในอันตราย พึ่งหากคุณรวมตัวกับผู้ฝึกฝนปีศาจทุกคนจะถูกลงโทษแม้ว่าฉันจะไม่ทำอะไรเลยคนเหล่านี้ก็จะยังสามารถถอดผิวหนังของคุณออกได้หลังจากที่เย่เฟิงชิงพูดจบเขาก็มองไปที่ผีเฒ่าปีศาจภูเขาและจีเหลียนซาน แล้วพูดว่าได้โปรดผีเฒ่าปีศาจภูเขาและจีเหลียนซานออกไปทันทีและอย่าเข้าไปพัวพันกับผู้ฝึกฝนปีศาจไม่เช่นนั้นการต่อสู้จะปะทุขึ้นและคุณจะมีส่วนเกี่ยวข้องย่ายเฟิงชิงอย่าพูดไร้สาระ ฉันก็เป็นผู้ฝึกฝนปีศาจเหมือนกันทำไมคุณไม่ทำอะไรฉันเลยเป็นการกลั่นแกล้งฉันยอมรับว่าตอนนี้ฉันเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจพวกคุณทุกคนมาหาฉันผีเฒ่าปีศาจภูเขาฉีกเสื้อคลุมสีดำของเขาออกแล้วพูดด้วยสีหน้าดุร้าย ใบหน้าของย่ายเฟิงชิงเปลี่ยนเป็นสีแดงอันที่จริงเขารู้จักตัวตนของผีเฒ่าปีศาจภูเขาแล้ว แต่เนื่องจากความแข็งแกร่งของผีเฒ่าปีศาจภูเขาเขาจึงแสร้งทำเป็นไม่เห็นและไม่ได้ยั่วยุผีเฒ่าปีศาจภูเขา เขาไม่คาดคิดว่าผีเฒ่าปีศาจภูเขาจะยอมรับเรื่องนี้ด้วยตัวเองและถึงกับเปิดเผยเขาในที่สาธารณะตบหน้าเขาด้วยซ้ำผีเฒ่าปีศาจภูเขาคุณกำลังพูดถึงเรื่องไร้สาระอะไร ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจด้วยคุณซ่อนตัวลึกเกินไปเนื่องจากคุณเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจด้วยดังนั้นอย่าคิดที่จะจากไปในวันนี้ย่ายเฟิงชิงพูดอย่างแสร้งทำ ฉันไม่ได้คิดที่จะจากไปหากคุณกล้าแตะต้องนายเฉินฉันจะพยายามฝึกฝนตัวเองให้ดีที่สุดแม้ว่าฉันจะตายด้วยกันฉันก็จะลากคุณทั้งหมดลงผีเฒ่าปีศาจภูเขามีสีหน้าดุร้าย และรัศมีของเผ่าพันธุ์ปีศาจก็ระเบิดออกมาบนร่างกายของเขาและเขาไม่ได้ปิดบังไว้เลยแสดงทัศนคติที่สิ้นหวัง เรื่องนี้ทำให้ภิกษุจำนวนมากตื่นตระหนกหลายๆรูปจึงมาร่วมสนุกและจับผู้ฝึกฝนปีศาจใครจะคิดว่าผู้ฝึกฝนปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อย่างผีเฒ่าปีศาจภูเขาผู้ซึ่งได้ข้ามอาณาจักรความทุกข์ยากมาแล้ว วางแผนที่จะตายด้วยกันก่อนที่เขาจะลงมือด้วยซ้ำ เรื่องนี้ใครทนได้พระภิกษุจำนวนมากถอยออกไปอย่างเงียบๆด้วยกลัวว่าจะได้รับบาดเจ็บเมื่อผีผีเฒ่าปีศาจภูเขาตายพร้อมกันโลกสวรรค์และมนุษย์เป็นกฎแห่งป่าพระสงฆ์เหล่านี้จะทำงานร่วมกันได้อย่างไร ต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเองย่ายเฟิงชิงก็ผงะเช่นกันเมื่อเห็นว่าผีเฒ่าปีศาจภูเขากำลังวางแผนที่จะตายด้วยกันก่อนที่เขาจะเคลื่อนไหวด้วยซ้ำขอบพระคุณที่ติดตามเชิญรับชมบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวต่อตัวเขาไม่เข้าใจว่าเฉินผิงให้ประโยชน์อะไรกับผีเฒ่าปีศาจภูเขามันคุ้มค่าที่จะปล่อยให้ผีเฒ่าปีศาจภูเขาทำงานหนัก ปรมาจารย์จีคุนเฟอิเชียนเซ็กต้องการผสมกับผู้ฝึกฝนปีศาจด้วยหรือไม่ย่ายเฟิงชิงถาม ฉันสามารถมีส่วนร่วมกับใครก็ได้ที่ฉันชอบคุณคิดว่าคุณเป็นอะไรและคุณยังควบคุมฉันอยู่พันธมิตรผนึกอสูรของคุณคืออะไรในใจคุณรู้ดีกว่าใครใครหากฉันกล้าโจมตีคุณเฉินในวันนี้ฉันจีเหลียนซาน จะต่อสู้จนถึงที่สุดหลังจากที่ใช้โชคลาภของเฟอิเชียนเซ็กจนหมดหากมันเป็นเรื่องใหญ่เราทุกคนจะต้องตายที่นี่หลังจากที่จีเหลียนซานพูดจบรัศมีของการก้าวข้ามอาณาจักรความทุกข์ยากก็ระเบิดออกมาทันที พระภิกษุจำนวนมากเห็นว่าจีเหลียนซานกำลังจะตายด้วยกันและพวกเขาก็แยกย้ายกันไปในทันทีเหลือพระสงฆ์กว่าครึ่งร้อยในคราวเดียว หลายๆคนไม่ใช่สมาชิกของพันธมิตรผนึกอสูรและไม่ใช่สมาชิกของตระกูลโจดังนั้นใครจะมาร่วมทำงานอย่างหนักด้วยกัน เมื่อเห็นว่าจีเหลียนซานกำลังจะตายด้วยกันย่ายเฟิงชิงก็รู้สึกเวียนหัวทันที เขาไม่เคยคิดเลยว่าคนเหล่านี้จะปกป้องเฉินผิงได้มากขนาดนี้เดิมทีย่ายเฟิงชิงต้องการทำให้ผู้คนเร่งรีบและทำความสะอาดเฉินผิง แม้ว่าเฉินผิงจะสามารถอัญเชิญมังกรทองออกมาได้จริงๆเมื่อเผชิญหน้ากับผู้คนมากมาย เขาก็จะทำให้เขาจมน้ำลายเต็มปากแต่ในสถานการณ์เช่นนี้การต่อสู้ยังไม่เริ่มและคนครึ่งหนึ่งหนีไปแล้ว หากเป็นเรื่องเร่งด่วนจริงๆผีเฒ่าปีศาจภูเขาและจีเหลียนซานทั้งหมดจะตายด้วยกันจากนั้นเขาซึ่งเป็นรองหัวหน้าของพันธมิตรผนึกอสูรก็จะถูกกำจัดใบหน้าของโจไท่ก็เต็มไปด้วยความเขินอายตัวสั่น ด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งเขาได้เกลี้ยกล่อมและหลอกลวงปรมาจารย์หลายคนของตระกูลโจให้มาที่นี่หากพักไว้ทั้งหมดที่นี่และยังมีไว้สำหรับผู้หญิงพ่อของเขาจะถลกหนังเขาอย่างแน่นอนเมื่อเขากลับไป ตระกูลโจสามารถมีศักดิ์ศรีและความแข็งแกร่งในด้านนี้ได้ต้องขอบคุณปรมาจารย์สองสามคนที่ได้ข้ามอาณาจักรแห่งความทุกข์ยาก หากปรมาจารย์เหล่านี้ตายหมดแล้วตระกูลโจจะถูกเหยียบย่ำอยู่ใต้เท้าของพวกเขาภายในไม่กี่นาที เฉินผิงคุณมีความสามารถที่จะท้าทายฉันแบบตัวต่อตัวคุณกล้าไหม ถ้าคุณชนะฉันสามารถปล่อยให้ผู้ฝึกฝนปีศาจเหล่านี้อยู่รอดได้ย่ายเฟิงชิงรู้ว่าการต่อสู้แบบแก๊งยังไม่เพียงพอ ดังนั้นเขาจึงอยากต่อสู้ตามลำพังกับเฉินผิง ท้ายที่สุดแล้วเขาอยู่ในอาณาจักรแห่งความทุกข์ยากและเฉินผิงนักบวชตัวน้อยมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันอย่างมากและความแข็งแกร่งก็คือโลกแห่งความแตกต่างย่ายเฟิงชิงไม่เชื่อว่าเฉินผิงจะเอาชนะเขาได้ เฉินผิงเหลือบมองเย่เฟิงชิงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรังเกียจคุณแค่ต่อสู้กับฉันเหรอ ทำไมฉันยังไม่พอเย่เฟิงชิงผงะให้คุณและคนอื่นๆจากพันธมิตรผนึกอสูรมารวมกันถ้าเป็นแค่คุณฉันไม่มีความปรารถนาที่จะเคลื่อนไหวด้วยซ้ำ เฉินผิงพูดเรียบเรียบ เมื่อเย่เฟิงชิงได้ยินเช่นนั้นเขาก็พูดอย่างฉุนเฉียวว่าเจ้าจะคุยโวอะไรอีกถ้าเจ้ามีความสามารถข้าสามารถจัดการกับเจ้าผู้ฝึกฝนร่างกายได้ มากเกินพอด้วยตัวข้าเอง เมื่อเห็นว่าเย่เฟิงชิงยืนกรานที่จะต่อสู้เพียงลำพังเฉินผิงก็กวักมือเรียกและพูดว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ทำ อะไรนะมันจะไม่ถูกเยาะเย้ยถ้าฉันโจมตีคุณซึ่งเป็นผู้ฝึกฝนในอาณาจักรคอมโพสิตคนแรกจากอาณาจักรที่อยู่เหนือความทุกข์ยากคุณควรทำก่อนเย่เฟิงยิ้มอย่างเย็นชาและพูด ถ้าฉันทำคุณจะไม่มีโอกาสได้ทำหลังจากที่เฉินผิงพูดจบเขาก็ยกเปลือกตาขึ้นเล็กน้อย และมองดูเย่เฟิงชิงโดยไม่มีความผันแปรในดวงตาของเขาฮัม ในวินาทีต่อมาพลังอันรุนแรงของมังกรเหมือนมังกรทองพุ่งขึ้นมาจากบนหัวของเฉินผิงทันทีคริสตัลมังกรบนหน้าอกของเฉินผิงส่องแสงแวววาวพลังของมังกรกลิ้งเต็มไปทั่วร่างกายของเฉินผิง พลังอันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่องพื้นใต้ฝ่าเท้าของเฉินผิงเริ่มพังทลายลงและร่างของเฉินผิงก็พุ่งออกมาเป็นภาพติดตาทันทีโซนิกบูมที่น่าสะพรึงกลัวมีเสียงเหมือนฟ้าร้อง เฉินผิงเคลื่อนไหวอย่างดุเดือดและดุร้ายโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยและความเร็วนั้นเร็วมากขอบพระคุณที่รับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ